ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับช่อง moln 2003 นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเรามีเหรียญมาแนะนำกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานครับ <laughs> วันนี้นะครับเรามีเหรียญมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเหรียญรตโตของหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปีพ.ศ. 2516 นะครับ ซึ่งวันนี้นำมาให้ทุกท่านได้รับชม2เหรียญเลยนะครับ เป็นบล็อก หอขีดนะครับ 16 ชิดนะครับผมนะ ซึ่งเป็นบล็อกที่เรียกได้ว่ามีความนิยมในสมัยก่อนนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังนิยมอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างตำหนิ และก็มีประสบการณ์อะไรบ้างนะครับกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูตำหนิเหรียญรุ่นนี้ก่อน เหรียญหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐปีพ.ศ. 2516 นะครับ มีประวัติที่มานะครับ การสร้างอย่างชัดเจนนะครับ ครับมาดูประวัติเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ ประวัติเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรตโตนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีพ.ศ. 2516 นะครับ ประวัติการสร้างของเหรียญรุ่นนี้ก็คือคณะลูกศิษย์นะครับ เป็นผู้ที่ขออนุมัติในการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ รูปแบบเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะแปลกตาจากรุ่นอื่นๆ เพราะว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็น เหรียญหน้าตรง แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญหันข้างนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า รอตอโตหรือรตโตนะครับ อยู่ข้างๆของ หน้าของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งเป็นฉายาทางสงฆ์ของหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2516 นี้นะครับ จะสร้างจำนวนไม่มากเลยครับ ประมาณหลักพันนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อทองแดงและมีเนื้อเงินด้วย นั่นเองนะครับ แต่เนื้อเงินจะน้อยกว่านะครับ จะมีอยู่ 4 บล็อกด้วยกันนะครับ ซึ่งนะครับ ณ ตอนนี้มีเก๊อยู่ 2 บล็อกนะครับ เรามาคุยกันเรื่องบล็อกกันก่อน บล็อกนะครับที่ ทันหลวงพ่อแดงนะครับ ก็จะมีบล็อก ขีด2ขีด1กลวงนะครับ แล้วก็มี2ขีด1ตัน บล็อกหูเบนซ์แล้วก็หอขีด16ชิดนะครับ ที่ ทันหลวงพ่อแดงนะครับ ซึ่งลักษณะของเหรียญวันนี้นะครับ ที่ทำมาก็คือเป็นเหรียญ บล็อกหอขีด16ชิดนะครับ ซึ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับบล็อกนี้มีเก๊นะครับ ซึ่งเราต้องดูกันดีๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาบอก และก็มาดูกันมาศึกษาร่วมกันนะครับ ใครมีประสบการณ์เหรียญของหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐก็สามารถแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปวิดีโอได้เลย หรือใครมี จุดตำหนิหรือ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เรามาร่วมกันเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐร่วมกันครับ โอเคครับ อันนี้ เรานำมาให้ดู2องค์เลยนะครับ ซึ่งจะมีองค์หนึ่งที่มีสภาพน่ารักกับอีกองค์หนึ่งที่ ผิวเปิดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นคำว่ารตโตชัดเจนนะครับ เพราะว่ารอตอจุดโตนะฮะ แล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น นี่เลยครับ ยันของหลวงพ่อนะฮะ หลวงพ่อแดงนะครับ แล้วก็จะมีพศระบุไว้นะครับ คือพศ 2516 นั่นเองนะครับ ซึ่ง เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าบล็อก หอขีด 16 ชิดนี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตรง 16 ชิดเนี่ย เป็นบล็อกนะครับที่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เป็น พระที่สวยงามนะครับ แล้วก็น่าเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านหลังของเหรียญ รุ่นนี้นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกล้องกันดูเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันของหลวงพ่อนะครับ หรือว่าหลวงปู่ของเรานะครับ ซึ่งตรงรอรอนะฮะ เห็นไหมคำว่ารอรอไหมครับ ตรงนั้นนะฮะ จะมีเส้นบางๆอยู่หนึ่งเส้นนะครับ ตรงขีดนะ ถ้าเราอยากพิจารณาเหรียญนะครับ เรามาดูความตึงผิวกันก่อนนะครับ มีการดูผิว ดูขอบเหรียญนะครับ แล้วก็ ดูตำหนิต่างๆ อย่างเช่น 2516 นี้ ตรง 1 กับ 6 เนี่ย จะชิดกัน เห็นไหมฮะ ชิดกันเลยนะ ชิดกันเลยนะครับ ติดกันเลยนะครับ ส่วนลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีความคมชัดอยู่นะครับ พอสมควรเลยนะครับ แม้กระทั่งองค์ที่ผมให้ดูนี้นะครับ ถึงจะ ผิวเปิดนะครับ แต่ว่าก็มีความคมชัดอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งเลย สามารถศึกษาได้นะครับ เป็นการศึกษาอีกช่องทางหนึ่งนะครับเรามาดูหูเหรียญบ้าง หูเหรียญนะครับ ก็จะนี่เลยครับ มันจะเป็นตัวของ การกด พระนะฮะ หรือว่ากดบล็อกนะครับ ที่มีขีดนะครับ ตรงคอหูเหรียญนะครับ นี่ฮะ พิจารณาได้อย่างชัดเจนได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแคล้วคลาดนะครับ ค้าขายก็มีนะครับ หรือ เรื่องโชคลาภนะครับ ก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มี อะไรนะ กลมๆนะฮะ นี่ฮะ จุดติดกันเลยนะฮะ ติดกับตัวของบล็อกเลยนะฮะ นี่ฮะ ตัวอักขระตัวอักษรนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเก๊มีนะครับบล็อกนี้เก๊เยอะนะฮะระวังให้ดี นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยพระครูนะครับ จะเขียนว่าพระครูญาณวิราชนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ เนี่ยอันนี้คือองค์แรกนะครับ ต่อไป นี่ครับองค์นี้นะครับ สภาพน่ารักนะครับ สภาพสึกแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังน่ารักอยู่นะครับ องค์นี้ได้มานานแล้วนะครับ เลยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวอักษรด้านหน้านะครับ จะเป็น ตัวอักษรที่เป็นแนวแท่งนะครับ เป็นแท่งๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเห็นไหมครับ นี่คือจุดตำหนินะนี่ตรงนี้เลยนะครับ ตรง อักขระนะครับที่ ตัวอุนะฮะชนนะครับกับตัวของ ข้างในนะครับ แล้วก็หูเหรียญนะครับ นี่ครับหูเหรียญนะครับ ลักษณะหูเหรียญก็จะอย่างที่บอกนะครับ เป็นการปั๊มนะครับนี่ฮะ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งพระเก๊นะครับมีเยอะนะครับ ระวังให้ดีนะครับ นี่ฮะ หูเหรียญนะหูเหรียญนะครับ อันนี้สภาพไม่สวยนะครับ แต่ก็ยังเห็นชัดเจนนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับตรงรอเรือนี่ครับ มีขีดเล็กๆอยู่ข้างล่างนะฮะตรงใต้ตัวขีดนะฮะ แล้วก็16ต้องชิดกันนะครับถ้าเป็นบล็อกหอขีด16ชิดนะครับ ก็จะ16นี่ก็จะชิดกันนะครับนี่ฮะตามนี้เลย นะครับ ถือว่าได้สวยมีความสวยงามนะครับของรายละเอียดนะ แล้วก็มีจุดหนึ่งครับตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ติดกันเลยนะติดกันเลยนะครับผม น้องสังเกตนะครับว่าพระของท่านนะครับเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ เห็นไหมครับด้านหน้าของเหรียญของหลวงพ่อแดงนะครับ แล้วก็ด้านหลังเหรียญของหลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ เหรียญ รตโตของหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นพระที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรี นะครับ แล้วก็เป็น เหรียญที่ มีเอกลักษณ์นะครับ และไม่เหมือนใครนะครับ เป็นเหรียญหันข้างนะครับ รุ่นเดียวแล้วก็มีคำว่ารตโต นะครับ รุ่นเดียวเลยนะครับ ของหลวงพ่อแดงนะครับ ซึ่งนะครับบล็อกนี้นะครับจะมีตัวหนังสือนะครับที่คมชัดแล้วก็เป็นแท่งนะครับ แล้วก็มีเส้นนะครับตรงคอนะฮะชัดเจนนะครับ จุดสังเกตนะครับของเหรียญรุ่นนี้อีกจุดหนึ่งก็คือ รายละเอียดของตัวหนังสือนะครับ ที่มีความเป็นแท่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลยนะครับ อย่างคำว่าวินะครับ ก็จะชนกันเลยนะครับ จะเป็นคำว่าวิแล้วก็มีขีดติ๊กๆนิดนึงนะครับ คำว่าโต๊ะโตก็ชัดเจนนะครับ จุดตำหนิต่างๆนะครับ ดูตรงตัวอักษรแล้วก็ตัวของคำว่า หลวงพ่อแดงได้เลยนะครับ หอหีบนะครับ จะต้องมีขีดด้วยนะครับ ถึงจะเป็นบล็อก หอขีด 16 ชิดนะครับ ถ้าเกิด ข้างหลังไม่เป็น 16 ชิด หรือว่าข้างหน้าไม่เป็นหอหีบ แต่ข้างหลังเป็น 16 ชิด ก็อาจจะเป็นเกได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ